แม่งรู้เหรอ ไม่รู้เว้ย ไม่น่ารีบเลยน่าจะหลอกก่อน
เปิด skill 3เลยก็ได้
ศัตรูหายไป ศัตรูหายไป
นิ่มขนาดนี้นี่มันคนหรือขี้กัน บ้า นี่ขจัดไปสามแล้วเหรอ
เอาหน่อยเอาหน่อยหมีเอาหน่อย
ยิงแม่งดีหมีแบบ โอ้โห
นิ่มขนาดนี้นี่มันคนหรือขี้กันวะ
ตาย
เฮ้ย
คุ้มอย่างนี้คุ้มไอ้สัตว์กูตายคนเดียวคุ้ม
ป้อมไอ้แดงโดนซ้ำแล้ว
โอกาสไอ้สัตว์
มึงไปตายให้หน่อย
จะแหลมเว้ย
เฮ้ย ป้อมไอ้แดงโดนซ้ำแล้ว
ไอ้นี่ก็ตีจังเลย
ขึ้นไปแทงนี่ไอ้แพท
ไอ้นี่ก็ตีจังเลย
เฮ้ย ป้อมไอ้เขียวโดนซ้ำ
ไอ้กาด กาดแหลมมาก
โอ้
เขาแล้ว
กดป้อมถึงไปแล้วด้วยไอ้สัตว์
เฮ้ย ป้อมไอ้เขียวโดนซ้ำไอ้แดงโดนซ้ำแล้ว นี่เอ็งบ้าหรือเปล่ามาห้าข้าก็ตบเรียบ นี่บอกปูนได้อะไรเนี่ยใครทหารไอ้แดงแตกเฉยเลยเว้ยเฮ้ย
ใช่
สุดยอดตากระจ่างว่ะ
มึงไปตายให้หนอนขึ้นตัวซะ เฮ้ย ป้อมไม่แดงโดนซ้ำแล้ว
แรงมากเลยว่ะช้างปรับใหม่เนี่ย
คู่กับดิมิเต็ดชาแมนไว้พี่ช้างอ่ะโคตรเถื่อน
พุ่งไอ้ชนนะ
ชนอย่างเดียวอ่ะ
ชนแล้วฮิว
ชนแล้วหิ้วโอ้โหอย่างบาง
เฮ้ยป้อมไม่แดงโดนซ้ำแล้ว นี่โบกปูนได้อะไรเนี่ยใครทหารไอ้แดงแตกเฉยเลยเว้ยเฮ้ย นี่เอ็งบ้าหรือเปล่ามาห้าข้าก็ตบเรียบ